ขุนแผนเมืองไทย X Series 4 ประตูเกียร์ออโต้พี่น้อง FC จ๋าป๋ายะจัดให้ครับ ก่อนอื่นทักทายพี่น้องเด้อสวัสดีครับป๋ายะผู้ใจดีนี่นะครับ ผู้รอหน้าตาดีนี่เด้ออ้าว X Series 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูง มาใหม่จัดไปพี่น้อง FC เอิ้นจังสันจังสี่ว่าขุนแผนเมืองไทย เพราะว่าผู้ใดขับ ผู้ใดขี่มันก็สิเคี้ยวได้ทีนี่นะครับ มันสิเคี้ยว มันสิมีแม่ยิ่งติดหลายละถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็อันนั้นเคี้ยวเลยเด้ ถ้าเป็นผู้ชายก็เคี้ยวคือกันเด้พี่น้องเด้นะครับผมเพราะว่ามันสิมีผู้บ่าวผู้สาวติดหลายเด้ครับนี่ครับนะอ้าวใส่แม็กจัดส่งเป็นล้อเวลยางใหญ่จัดให้เลยพี่น้อง FC จ๋านะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังนะครับ ตกแต่งสไตล์ X Series หลังคาดำนะครับ X Series นี่ต้องหลังคาดำผ้าบังแดดครับ ถุงยังบ่ถอดบ่แกะเลยถุงยางยังบ่ถอดบ่แกะพี่น้อง หุ้มพรม VIP เดินด้ายตะเข็บแดง โอ้ยงามแห้งพี่น้อง FC จ๋าด้านหลังครับ แอร์หลังพร้อม โอ้ย งามโพดงามโพงามบักโม่บักแตงบักฟัก บักแฟง บักหอยเชอรี่ บักกูด บักนาว บักสมโอ นะครับพี่น้อง roll bar ด้านหลัง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ มีกันชนท้ายพร้อม มีกล้องหลังพร้อม สติกเกอร์ X Series โอ้ย ออปชั่นเยอะ แต่งเต็ม แต่งสวยแต่งหล่อนะครับ รุ่นหล่อๆรุ่นโกโก้ รถปี 2021เด้อพี่น้อง FC จ๋านะครับ เลขไมล์อยู่ที่คันนี้ถ้าจำบ่ผิด 70,000 โลนะครับจำบ่ผิด 70,000 โลอ้าวจำบ่ผิดอีหลี 70,000 โลนะครับผมพวงมาลัยสองข้าง multifunction สองข้าง ปุ่มเป็นปุ่ม push start อยู่หม่องพี่ เกียร์ออโต้นะครับผมเอาไปฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน งวด 12,000 บาทครับพี่น้อง งวด 12,000 นะครับ มาเบิ่งห้องเครื่อง เนี่ย ห้องเครื่องเดิมโรงงาน ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS นะครับผม มาร์กชอล์กแต้มสีตรงทุกจุดครับพี่น้อง FC จ๋านะ จัดไปนะ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้จัดได้หมดบ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงม้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอย ตลาดนัดคลองถมประมงประหมอก ซื้อได้ทุกอาชีพมาโลดคหบดีนะครับ ซื้อได้มาหาป๋ายะใจดีนะครับ อยู่เหนืออีสานกลางใต้จัดได้หมด โชว์รูมอยู่จังหวัดสระแก้ว ชื่อโชว์รูมว่าดีที่สุดสระแก้ว อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสระแก้วนะครับ มีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านฟรีส่งรถฮอดหน้าบ้านฟรีเอ้า ผู้ใดมักของเคี้ยวๆ มาเอาคำที่ครับ ขุนแผนเมืองไทยป๋ายะใจดีจัดให้คอมเมนต์บอกเลย โคตรสุด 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 แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าด้วยพี่น้องจ๋า สวัสดีครับ